ว้าว
ครับสวัสดีครับ วันนี้เราพา Honda City นะครับคันนี้ก็มาจากชลบุรีนะครับ สอบถามลูกค้ามากับอาการอะไรครับลูกค้า
เครื่องสั่นครับตอนใส่เกียร์ M ใส่เกียร์ว่างแล้วเครื่องสั่น
ครับตอนนี้เราแก้ไขกันเรียบร้อยมา test รถแล้วเป็นไงบ้างครับลูกค้า
หายแล้วครับ
ครับสวัสดีครับ Honda City นะครับคันนี้มาจากชลบุรีนะครับ ลูกค้าบอกอาการเครื่องยนต์สะดุดเดี๋ยวเราไปฟังเสียงท่อกันนิดนึง เครื่องหลวมมากนะ อืมเสียงท่อก็โอเคเลยนั่นเนี่ย ไม่มีปัญหาอะไรเลย กับเสียงท่อก็ค่อนข้างดี อ่ะเดี๋ยวเราตรวจเช็คว่ามีปัญหาตรงไหนกันนะครับ
ครับสวัสดีครับวันนี้มาล้างหัวฉีด Honda City นะครับคันนู้นนะครับจอดอยู่ฝั่งริมนู่น ลูกค้ามาจากชลบุรีนะครับมากับอาการรอบเดินเบาสั่นนะครับเครื่องสั่น ก็จะลองเริ่มล้างน้ำที่หนึ่งกันนะครับ เริ่มล้างน้ำที่หนึ่งแล้วนะครับ จากที่ดูนะครับตอนนี้ก็จะมีหัวที่หนึ่งนะครับค่อนข้างดำกว่าหัวอื่น แต่หัวทุกหัวก็ทำงานได้ปกตินะครับไม่มีรั่วไม่มีซึม เท่าที่เห็นตอนนี้ไม่มีอาการอะไรนะครับเดี๋ยวจะล้างกันไปสองครั้งนะครับครั้งละร้อยห้าสิบเป็นสามร้อยครั้ง ด้วยระบบ flushing นะครับ ก็เดี๋ยวรอดูอาการอีกทีตอนน้ำที่สองนะครับ ครับสวัสดีครับเป็นการล้างน้ำที่สองนะครับเดี๋ยวจะเอาน้ำที่หนึ่งให้ดูนะครับ อันนี้เป็นน้ำที่หนึ่งนะครับจะเห็นว่ามีเศษตะกอนอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าไม่ค่อยดำมากเท่าไหร่ มีเศษขุยๆเยอะอยู่นะครับ เดี๋ยวจะเริ่มล้างน้ำที่สองกันต่อนะครับ เริ่มล้างน้ำที่สองนะครับ ก็จากที่ดูมานะครับทุกหัวทำงานปกตินะครับไม่มีหัวไหนรั่วไม่มีหัวไหนซึม ตอนนี้ก็หัวที่หนึ่งที่ว่าค่อนข้างดำหัวหนึ่งสองสามที่ค่อนข้างดำก็ ใสขึ้นแล้วนะครับน่าจะสางแล้ว ก็เดี๋ยวจะทิ้งกันไปเรื่อยๆนะครับล้างกันไปเรื่อยๆสองครั้งนะครับครั้งร้อยห้าสิบเป็นสามร้อยครั้งนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูอีกทีตอนประกอบกลับนะครับว่าการสั่นจะหายหรือเปล่า ครับสวัสดีครับวันนี้จะมา test คอยล์ Honda City นะครับลูกค้ามาจากชลบุรีนะครับ จะเริ่ม test คอยล์นะครับตัวที่หนึ่ง test ไฟสูงนะครับ test คอยล์นะครับตัวที่หนึ่ง ไฟสูงนะครับตัวที่หนึ่งโอเคนะครับทำงานครบทุกรอบนะครับไม่มีรอบโดด เดี๋ยวจะ test รั่วกันต่อนะครับ เทสรั่วนะครับ ตัวที่หนึ่ง ตัวที่หนึ่งโอเคนะครับ ไม่มีรั่ว ไฟสูงนะครับ ตัวที่สอง ก็ไฟสูงตัวที่สองโอเคนะครับ รอบทำงานโอเค ไม่มีรอบโดด ไม่มีรอบตัดนะครับ จะเทสรั่วกันต่อนะครับ เทสรั่วนะครับ ตัวที่สอง ตัวที่สองมีรั่วนะครับ รั่วค่อนข้างแรงนะครับ ตัวที่สอง ตัวที่สองรั่วนะครับ
ครับสวัสดีครับคันนี้ก็เป็น Honda City นะครับจากชลบุรีนะครับคันนี้ เดี๋ยวเรามา test รั่วกันนะครับ โอเคตอนนี้ไม่มีรั่วนะครับ เดี๋ยวเราจะไป test รถกันครับ ครับสวัสดีครับ วันนี้เราพา Honda City นะครับคันนี้ก็มาจากชลบุรีนะครับ สอบถามลูกค้ามากับอาการอะไรครับลูกค้า
เครื่องสั่นครับตอนใส่เกียร์ M ใส่เกียร์ว่างแล้วเครื่องสั่น
เสร็จเฉพาะตอนจอดนะครับ
ใช่ครับ
ครับ ตอนนี้เราแก้ไขกันเรียบร้อยมา test รถแล้วเป็นไงบ้างครับลูกค้า
หายแล้วครับ
ตอนจอดหายแล้วเนาะ
ครับหายครับ
โอเค อาการที่บอกมาหายแล้ว ตอนนี้ก็มา test รถกันเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะไปส่ง ช่างก็จะได้กลับชลบุรีแล้ว โอเค ตอนนี้ก็ถือว่าผ่านแล้วนะครับ ลูกค้า
ครับ
ครับโอเค ขอบคุณนะครับ ลูกค้า ขอบคุณครับ ครับเดินทางกลับแล้วครับสำหรับเจ้า Honda City คันนี้มาจากชลบุรีนะครับ อาการเครื่องยนต์สะดุด ตอนนี้แก้ไขเรียบร้อยเดินทางปลอดภัยครับลูกค้า